ก็ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนนะครับผมเจ้าตัวแบตเตอรี่โซล่าเซลล์นะครับของยี่ห้อ Jindian ครับรุ่น JD-740 นะครับที่มีขนาดเนี่ยสี่สิบ วัตต์ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนกันครับ
อาการของตัวนี้นะครับก็คือผมเนี่ยตั้งชาร์จแบตไว้ทั้งวันแล้วนะครับก็คือตอนที่แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยรับแสงนะครับก็ตัวไฟชาร์จเนี่ยสถานะของตัวนี้เนี่ยมันก็คือติดปกตินะครับแต่ว่าพอแสงหมดปุ๊บเนี่ยเมื่อแผงไม่ได้รับแสงนะครับไฟเจ้าตัวนี้เนี่ยมันดับลงนะครับแล้วเราลองใช้เจ้าตัวรีโมทเนี่ย เปิดเข้าไปนะครับ มันไม่มีปฏิกิริยาอะไรตอบสนองเลยนะฮะแต่ว่าพอตอนกลางวันนะครับเมื่อแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยรับแสงอาทิตย์นะครับเราพยายามเปิด ด้วยรีโมทนะครับก็คือเจ้าตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยมีอาการตอบสนองนะครับคือไฟกระพริบติดขึ้นมาแต่ก็ไม่สามารถที่จะติดค้างได้นะฮะคือรุ่นนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเปิดตอนกลางวันได้นะครับก็เลยเข้าใจว่าน่าจะมีปัญหาที่ตัวแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีน็อตยึดเอาไว้นะครับอ่าเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับเราต้องใช้แจหกเหลี่ยมนะครับในการไขออกโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่ๆนะครับเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เพื่อให้สามารถที่จะ maintenance หรือว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยได้ด้วยตนเองนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเจ้าตัวหลอด แอล อี ดี พวกนี้เนี่ยอายุการใช้งานของมันเนี่ยก็คือ ห้าหมื่น ชั่วโมงนะครับถ้าแผงวงจรอะไรเนี่ยมันไม่เสียไปซะก่อนนะครับก็คืออายุการใช้งานของเจ้าตัวหลอดพวกนี้อยู่ที่ ห้าหมื่น ชั่วโมงครับแต่สิ่งที่มันเสียเนี่ยก็คือไม่จะว่าจะเป็นแผงวงจรข้างในนะครับหรือว่าจะเป็นเจ้าตัวแบตเตอรี่เองนะครับมันจะเสื่อมสภาพไปก่อนนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยอายุการใช้งานก็ผมว่าจะว่าน่าจะประมาณ สาม ปีได้แล้วนะครับก็คือแบตเตอรี่เนี่ยมันเสื่อมสภาพแล้วเราก็เลยจะเปลี่ยนแบตเตอรี่กันแต่สิ่งที่เราต้องคิดก่อนนะครับผมก็คืออันดับแรกเนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่าแบตเตอรี่รุ่นเดิมของเขาเนี่ยคืออะไรนะฮะก็คือโดยทำการแกะมันเนี่ยออกมาก่อนเพื่อมาดูแบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่รุ่นเดิมของเขาเนี่ยใช้แบตเตอรี่รุ่นไหนอยู่ความจุเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกัน โอเคครับเราแกะน็อตเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดฝากันฟึบนี่ตอนเปิดก็ระวังสายขาดนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะมีสายไฟนะครับระหว่างเจ้าตัวหลอดเนี่ยกับเจ้าตัวแบตเตอรี่อยู่นะฮะอ่ะอันนี้ผม เอาน็อต ให้มันออกมาดีๆก่อน <laughs> เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวน็อตมันหายโอเค เราแกะได้แล้วนะครับผม ก็จะเห็นด้านในนะครับจะมี แบตเตอรี่อยู่นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาแกะดูเจ้าตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับว่าเขาใช้แบตเตอรี่รุ่นไหนกัน เราแกะตัวรัดแบตเตอรี่ออกแล้วนะครับคือส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะยึด กาวไว้นะครับเจ้าตัวแบตเตอรี่ของโซลาร์เซลล์เนี่ยเพื่อไม่ให้เพื่อให้มันแน่นนะครับผมอันนี้เนี่ยเราก็งัดขึ้นมาได้เลยปั๊บอืมต่อไปที่เราจะทำนะครับก็คือเราจะตัดเจ้าตัวนี้ออกนะครับก็คือตัดให้มัน ออกมาเลยนะฮะก็เราบ้านๆครับเราก็ตัดเลยพยายามตัดให้มันอยู่ใกล้ขั้วแบตนะครับเพราะว่าเราจะเปลี่ยนเจ้าตัวแบตเตอรี่ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสายตรงพวกนี้เราจะไม่ยุ่งกับเขานะครับเราจะใช้แบบวิธีง่ายๆเลยก็คือตัดเอา ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย ทีนี้เรามาดูแบตกันนะครับว่า แบตเขาใช้รุ่นอะไร ก็แกะเจ้าตัวพลาสติกตัวนี้ออกมา อ่า โอเค จะเห็นเจ้าตัวโมเดลของแบตเตอรี่อยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็คือเป็น สามสองหกห้าศูนย์ นะครับ เป็นเจ้าตัวแบตเตอรี่รุ่น สามสองหกห้าศูนย์ เนาะ แต่อันนี้เนี่ยเขาไม่ได้เขียนว่ามีโวลต์เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย สามสองหกห้าศูนย์ เนี่ยจำนวน โวลต์แรงดันของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามจุดสอง นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือว่า สามจุดหก นี่แหละ อ่ะ โอเคครับ เมื่อแกะมาเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีเจ้าตัว อันนี้หนึ่งตัวนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นแผง บี เอส เอ็ม นะครับ ไว้ป้องกัน การชาร์จเกินนะครับ อันนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าใครซื้อแบตเตอรี่แบบแยกนะครับ ก็คือจะต้องเก็บเจ้าตัวนี้เอาไว้นะฮะ ในการเชื่อมแบบอันนี้เห็นไหมครับ เขาเชื่อม ขั้วเดียวกันเนี่ย เอาไว้ด้วยกันนะครับ บวกกับบวกลบกับลบเนี่ยเขาเชื่อมเอาไว้ด้วยกันนะครับ แล้วก็มี บี เอส เอ็ม เนี่ย ไขว้นะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครซื้อแบตเตอรี่ที่มันสำเร็จรูปมาก็สามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ชุดนี้ได้เลยนะครับ ผมไม่ต้องเก็บพวกนี้ไว้ อ่ะ อันนี้เนี่ยก็คือเราก็สามารถที่จะทำการกำจัดทิ้งนะครับ ผมอย่างถูกวิธีนะครับ โดยการวิธีโดยก็คือเราไปทิ้งในที่ถังขยะที่เป็นพวกแบตเตอรี่เนี่ยโดยเฉพาะนะครับผม โอเค เมื่อเรารู้รุ่นของแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ไปซื้อเจ้าตัวแบตมาเลยนะครับผม นี่อันนี้ สามสองหกห้าศูนย์ นะครับผมก็คือของเดิมเนี่ยมี สองก้อนนะครับ ผมก็ซื้อแบบที่เป็นรุ่น สอง ก้อนนะครับจำนวนโวลต์คือ สามจุดสอง โวลต์นะครับ อันนี้เนี่ยมิลลิแอมเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน มิลลิแอมนะครับผมก็คือ หนึ่ง สิบสาม เอ เอช เนี่ยก็คือแอมฮาวนะฮะ ก็ แอมเนี่ยเป็นมิลลิแอมก็คือคูณพันเข้าไปก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับผม แต่ว่าสเปคเดิมที่เขาบอกไว้เนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น นะฮะ อ่ะ ซึ่งจริงๆผมก็คำนวณจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ยมันก็จริงๆประจุเนี่ย หนึ่งหมื่น มิลลิแอมมันก็พอนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมก็ซื้อเผื่อๆไว้นะครับ เผื่อวันไหนเนี่ยแดดดีๆจัดๆนะครับผมก็อาจจะฟุกๆนะครับ อาจจะชาร์จได้นะครับผม เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนกันนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าแบตสำเร็จรูปนะครับ เขาก็จะมีขั้วบวกขั้วลบอยู่เหมือนกันนะครับ ผมก็คือเป็นสีดำกับสีแดงเหมือนกันนะครับ เราก็สามารถที่จะเอามาต่อเนี่ยกับของเดิมได้เลยนะครับ ก็ทำการปอกสายไฟอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็จะพันนะครับผมสายไฟเข้าไปด้วยกันนะครับผมก็คือวิธีพันเนี่ยก็มีอยู่หลากหลายวิธีนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าพวกนี้เนี่ยแรงดันไฟฟ้าเขาไม่ได้สูงนะครับผมเราก็เลยเลือกที่จะพันแบบง่ายๆโอเคครับ เมื่อพันเรียบร้อยนะครับผมอาจจะใช้ เจ้าตัวไวนัทนะครับ หรือว่าจะใช้เทปพันสายไฟก็ได้ครับผมแต่ว่าในกรณีนี้เราเอาง่ายๆนะครับผมเราก็เลยใช้เทปพันสายไฟเอานะครับ ทีนี้เราประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมก่อนที่จะยึดทุกอย่างกลับไปนะครับ เราจะขอทำการทดสอบก่อนนะครับ โดยการเปิดมันโอเคครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกลับกันนะครับ ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือเจ้าตัวแบตเตอรี่เนี่ย คุณจะเอาเทปกาวมายึดก็ได้หรือไม่ยึดก็ได้นะครับ เพราะว่าผมมองว่าเจ้าตัว แถบรัดที่เขาให้มาเนี่ยก็แน่นเพียงพอแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใคร รัดแล้วมันยังหลวมๆอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเอาสกอตเทปเนี่ย เอ่อ เอาเทปกาวนะครับ มาติดได้นะ อ่ะ แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมครับ
ก็จะเห็นว่า step และขั้นตอนในการเปลี่ยนนะครับผมต้องบอกว่าง่ายมากๆนะครับ ไม่ว่าใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ อย่างผมเนี่ยความรู้ช่างที่เป็น ดี ไอ วาย เนี่ยก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนด้วยตัวเองได้นะครับ ขอแค่นะครับผมเราวิเคราะห์อาการนะครับของเจ้าตัว โซล่าเซลล์เนี่ยได้ถูกต้องนะครับว่ามันเสียที่อะไรนะครับผมแล้วก็เลือกขนาดแบตเตอรี่นะครับให้ใกล้เคียงกับของเดิมนะครับ หรือว่าเท่าเดิมได้ก็จะเป็นการดีนะครับโอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ